สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ME-D Channel นะคะ สาระดีๆเกร็ดความรู้นะคะ เคล็ดลับที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตนะคะ ข้อมูลข่าวสารโครงการรัฐนะคะ โครงการเราชนะนะคะ มาอัปเดตเรื่องอะไรนะคะ วันนี้ไปดูกันนะคะ วิธีการยืนยันตัวตนนะคะ โดยไม่ต้องสแกนใบหน้านะคะทำอย่างไรนะคะ อันนี้เป็นปัญหามากเลยนะคะสำหรับคนที่สแกนใบหน้าแล้วไม่ผ่านสักทีนะคะ วันนี้มีวิธีแนะนำนะคะ ไปดูกันเลยนะคะสำหรับคนที่ยืนยันตัวตนโดยไม่ต้องสแกนใบหน้านะคะ ต้องมีบัญชีกรุงไทยนะคะ ใครไม่มีไปเปิดเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็สามารถยืนยันตัวตนได้ง่ายนะคะ ซึ่งการยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังนะคะ จะสามารถยืนยันตัวตนได้ 2 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 คือยืนยันผ่านแอปกรุงไทยเน็กนะคะ วิธีที่ 2 คือยืนยันผ่านบัตรประชาชนนะคะ แต่ว่าการยืนยันผ่านบัตรประชาชนนี่จะต้องสแกนใบหน้า ซึ่งเป็นปัญหามากนะคะ การสแกนใบหน้านะคะ การสแกนใบหน้าจะไม่ผ่านกันง่ายนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูการยืนยันตัวตนผ่านแอปกรุงไทยเน็กนะคะ โดยเราไม่ต้องสแกนใบหน้านะคะ ไปดูวิธีกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ผู้ใช้ต้องมีบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะคะ ที่เชื่อมกับแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กนะคะ บนมือถือนะคะ หากใครยังไม่มีนะคะให้ไปเปิดบัญชีกรุงไทยนะคะ ที่สาขาใกล้บ้านที่เราสะดวกนะคะ พร้อมบอกว่าขอเชื่อมกับบัญชีกรุงไทยเน็กนะคะ แล้วพนักงานก็จะพาโหลดแอปนะคะ และจะช่วยยืนยันตัวตนการใช้งานให้นะคะ นี่นะคะเป็นหน้าตากรุงไทยเน็กนะคะ จากนั้นนะคะ2นะคะ กดเข้าเป๋าตังเวอร์ชั่น 10.33.0 นะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะคะ หากยังไม่ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้จัดการอัปเดตก่อนนะคะ 3 นะคะ กดเข้าเมนู g wallet นะคะ g wallet นะคะ ตรงนี้นะคะ 4 นะคะ กดเข้าไป g wallet นะคะ นี่นะคะ จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เข้าใช้งาน g wallet นะคะ แล้วก็ 5 นะคะ อ่านข้อตกลงและเงื่อนไขพร้อมกดตกลงนะคะ พอเราอ่านเงื่อนไขเสร็จแล้วเราก็กดตกลงตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบก็จะขึ้นวิธีการยืนยันมาให้เลือก 2 แบบยืนยันผ่านแอปกรุงไทยเน็กนะคะ โดยไม่ต้องสแกนใบหน้านะคะ วิธีที่2ค่ะยืนยันผ่านบัตรประชาชนนะคะ อันนี้ต้องสแกนใบหน้านะคะ การยืนยันตัวตนแบบไม่ต้องสแกนใบหน้า เราต้องเข้าไปในใช้งานที่ G Wallet นะคะ แล้วก็เลือกยืนยันตัวตนโดยแอปกรุงไทยเน็กนะคะ กดเข้าไปในแอปกรุงไทยเน็กตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะใส่รหัสพิน 6 หลักของแอปนะคะ กรุงไทยเน็กเพื่อยืนยันตัวตนนะคะ รหัสหลัก 6 หลักก็คือตอนที่เราสมัครแอปกรุงไทยเน็กครั้งแรกนะคะจะเป็นคือทางธนาคารจะให้เรายืนยันรหัส 6 หลักนี้นะคะ ที่กรุงไทยนะคะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะแจ้งว่ายืนยันตัวตนผ่านกรุงไทยเน็กสำเร็จให้กดดำเนินการต่อบนแอปเป๋าตังนะคะนี่นะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็ดำเนินการต่อบนแอปเป๋าตังนะคะ กดดำเนินการตรงนี้นะคะตรงแอปเป๋าตังนะคะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะส่งรหัส OTP มาทาง SMS นะคะ ให้นำไปกรอกยืนยันให้เรียบร้อยนะคะ หากรหัสไม่มาภายใน 3 นาทีให้กดขอรหัสใหม่นะคะ เบอร์นี้สำคัญนะคะ ตอนที่เราไปลงทะเบียนกรุงไทยนะคะ ควรจะเป็นเบอร์ที่ตรงกับที่เราลงทะเบียนเราชนะนะคะ ย้ำนะคะ ต้องเป็นเบอร์ที่ตรงกับที่เราลงทะเบียนเราชนะนะคะ จากนั้นนะคะ พอกดยืนยัน SMS ใส่รหัส OTP เรียบร้อยนะคะ ในแอปเป๋าตังก็จะดำเนินการสำเร็จนะคะ ดังรูปนี้ก็จะขึ้นเมนูเราชนะขึ้นมานะคะ เราก็สามารถไปใช้งานในแอปเป๋าตังได้แล้วนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องสแกนใบหน้านะคะ ที่เคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ ว่าการยืนยันตัวตนมีอะไรบ้างนะคะ ลองไปดูคลิปนะคะ มีในส่วนนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีแอปเป๋าตังแอปกรุงไทยเน็กก็จะสะดวกในการยืนยันตัวตนนะคะ ไม่ต้องสแกนใบหน้านะคะ ยุ่งยากนะคะนี่นะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ วิธีการยืนยันตัวตนไม่ต้องสแกนใบหน้านะคะ เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะสำหรับก็หากคลิปนี้มีประโยชน์ยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ